ครับก็วันนี้นะครับจะเป็นวิธีการใช้งานตัวเครื่อง Rheometer นะครับซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือจะเป็นปั๊มลม เราก็จะมีการเปิดสวิตช์ปั๊มลมที่ปุ่มแดงตัวนี้นะครับ ซึ่งเวลาปั๊มลมเปิดแล้วเนี่ยก็คือเราจะต้องดูตัวที่เป็น outlet pressure ก็คือเป็นแรงดันลมขาออกให้ได้อยู่ที่ประมาณห้าบาร์ นะครับ เสร็จแล้วก็คือเราจะไปด้านในกันต่อครับ ครับหลังจากเปิดปั๊มลมด้านนอกแล้วนะครับก็คือจะเห็นว่ามันจะมีลมออกอยู่ที่ตรงปลายท่อตัว air dryer ตัวนี้นะครับก็คือเราจะต้องสร้างแรงดันมันเพื่อให้ลมผ่านตัว air dryer แล้วก็เข้าสู่ตัวเครื่อง Rheometer นะครับก็คือจะต้องมีการอุดรูด้านล่าง ตรงนี้ครับ อืมอุดรูให้เสียงลมมันไม่ออกมา จากนั้นก็คือตัวลมมันก็จะ flow ผ่านตัว air dryer แต่ละชนิดแล้วก็ไปสู่ตัวเครื่อง Rheometer ครับหลังจากนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นการเปิดตัว ยู พี เอส ก็คือเป็นตัวเครื่องสำรองไฟฟ้านะครับก็คือจะเป็นปุ่มกลางกับปุ่มล่างนะครับกดค้าง อืมมันก็จะมีเสียงเตือนออกมา ครับพอเปิดเสร็จแล้วก็คือเราสามารถเปิดตัวเครื่อง Rheometer ได้โดยสวิตช์ของมันเนี่ยจะอยู่ด้านหลังเออด้านข้างของเครื่องนะครับ ก็กดสวิตช์เปิด พร้อมทั้งเปิดตัวคอมพิวเตอร์ได้เลยครับ ก็ในช่วงนี้ก็คือรอเครื่องมันมีการ set up มีการบูตเครื่องแล้วก็เช็คระบบต่างๆว่ามันมีความพร้อมในการใช้งานไหมนะครับ
ประมาณกี่นาทีคะ
เอ่อประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีครับ เราสามารถเช็คได้จากตัวหน้าเครื่องมันจะขึ้น status ว่าโอเค นะครับ อ่าครับมันก็จะมี status บอกว่าเป็นโอเคก็คือเครื่องพร้อมใช้งานแล้ว อืมทีนี้ก็คือเราก็จะสามารถเปิดตัว cover ตัวนี้ก็คือเป็นตัว ป้องกันตัวมอเตอร์ไม่ให้มีการหมุนในขณะที่ยังไม่มีลมเข้าไปเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของของเครื่องก็คือตัวลมที่มาจากปั๊มลมในการทำให้ตัวมอเตอร์เนี่ยมันเกิดการหมุนได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มีลมเข้ามาในตัวเครื่องเนี่ยเครื่องมันก็จะฟ้องว่าเป็น no air pressure ซึ่งมันก็จะส่งผลทำให้มอเตอร์เนี่ยมันหมุนได้ยากขึ้น นะครับหลังจากมี status โอเคขึ้นแล้วเนี่ยเราสามารถเอ่อเอาตัวที่เป็น cover ตัวนี้ออกได้ มันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นมอเตอร์ตัวนี้ที่สามารถหมุนได้อย่างอิสระนะครับ อันนี้คือตัวเครื่องก็พร้อมใช้งานแล้วและทีนี้ก็คือเราจะเข้ามาตัวที่เป็นซอฟต์แวร์ นะครับในการควบคุมการทำงานของตัวเครื่อง ซึ่งเริ่มต้นเนี่ยก็คือเราจะเข้าไปในโปรแกรมที่เรียกว่าเป็น Anton Paar Rheo Compass ตัวนี้นะครับ ก็คือดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลย จะเป็นโปรแกรมที่รวมเกี่ยวกับวิธีการทดสอบต่างๆรวมไปถึงการทำงานของเครื่องทั้งหมดนะครับ โดยขั้นตอนแรก เวลาเปิดเครื่องมาเนี่ยเราจะเข้าไปที่ตัวที่เป็น Control Panel ทางด้านขวานี้นะครับโดยกดปุ่มลูกศรตัวนี้ ขั้นตอนแรกคือเป็นการทำ initialize เครื่องการทำ initialize ก็คือเป็นการเช็คระบบลมระบบมอเตอร์ต่างๆว่ามันมีอะไรติดขัดหรือเปล่านะครับก็กดเข้าไป ซึ่งขั้นตอนนี้ก็คือตัวมอเตอร์มันก็จะทำการหมุน ว่ามันมีการหมุนได้อย่างอิสระหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรผิดปกติในตัวมอเตอร์ไหมนะครับ ครับอันนี้จะเป็นการเช็คระบบเบื้องต้นซึ่งมันก็จะต้องมีการทำทุกครั้งหลังจากเปิดเครื่องมาครั้งแรกนะครับ หลังจากเปิดเครื่องเสร็จแล้วและทำ initialize เสร็จแล้วก็คือเครื่องตอนนี้คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับก็ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้งานในลักษณะไหนนะครับอย่างตัวนี้เป็นชุดควบคุมอุณหภูมิ ที่ส่วนใหญ่จะใช้งานกับตัวกลุ่มโพลิเมอร์นะครับก็จะเป็นชุด ซี ที ดี สี่ห้าศูนย์ นะครับซึ่งมันก็จะใช้งานได้ถึงอุณหภูมิประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ องศานะครับลักษณะการใช้งานก็คือจะเป็นการปิด ปิดแบบนี้นะครับเป็นเหมือน chamber ให้ความร้อนด้านใน นะครับแล้วก็ตัวอย่างเนี่ยเราก็จะมีการใส่ไว้ตรงที่ เพจด้านล่างตัวนี้ นะครับ อันนี้คือจะเป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับแล้วก็ลักษณะของหัววัดที่ใช้เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกอยู่เหมือนกันก็คือมันจะมีหลายๆแบบ อย่างเช่นตัวนี้ที่เป็น parallel plate ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับที่จะใช้กัน เป็น standard ของการวัดในส่วนที่เป็นโพลิเมอร์นะครับลักษณะรูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นลักษณะนี้ เป็นเพจแบบนี้นะครับ วิธีการใช้งานก็คือเราจะต้องมีการสวมตัวนี้เข้าไปยังตัวเครื่อง Rheometer นะครับ จะเห็นได้ว่าตัว อุปกรณ์ตัวนี้มันจะมีขีดดำๆตรงด้านนี้อยู่ นะครับตรงนี้ก็คือเราจะทำโดยการหมุนให้ไปเจอกับตัว รอยบากตรงมอเตอร์นะครับรอยบากตรงนี้ ครับให้มันอยู่ในระยะเดียวกันนะครับเวลาใส่ก็คือ ดันตัว หัววัดเนี่ยขึ้นไปให้สุดแล้วก็ดันตัว coupling ด้านบนเนี่ยกดลงมาเท่านี้ครับ นี่คือเป็นวิธีการใส่หัววัด เสร็จแล้วเนี่ยเวลาใส่หัววัดเสร็จแล้วก็คือเครื่องมันก็จะมีการอ่านว่าตัวนี้ก็คือเป็น พี พี ยี่สิบห้า ก็คือเป็น parallel plate diameter ยี่สิบห้า มิลนะครับ หลังจากมีการใส่ตัวอย่างเสร็จแล้วปุ๊บอ่าเราก็จะเข้ามาที่ตัวซอฟต์แวร์นะครับ เพื่อเช็คดู วิธีการดูคร่าวๆก็คือเราสามารถดูได้ว่าตัวนี้เซลล์ก็คือเป็นชุด Control Temp เนี่ย มันเป็นชุด ซี ที ดี สี่ห้าศูนย์ ก็คือเป็นชุดนี้อยู่แล้วที่ติดติดตั้งแล้วก็ เอ็ม เอส ตัวนี้ก็คือเป็น Measuring System ก็คือหัววัดที่เป็น พี พี ยี่สิบห้า นะครับ ขั้นตอนแรกหลังจากการใส่หัววัดก็คือเราจะต้องมีการ set zero gap เราจำเป็นที่จะต้องมีการ set zero gap ทุกครั้งเวลาเราใส่หัววัดเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวหัววัดเนี่ยมันรู้ระยะ gap ที่ศูนย์มิลลิเมตรก็คือ gap เพจบนกับเพจล่างมัน ทับกันพอดีนะครับ นะครับพอมัน มันก็จะทำทำการกดหัววัดลงมานะครับให้มีการสัมผัสกับเพจด้านล่าง นะครับเสร็จแล้วพอมันมีการสัมผัสกันก็คือมันก็จะมีการยกหัววัดขึ้นอยู่ที่ประมาณหนึ่งมิลลิเมตรซึ่งเป็นระยะ gap มาตรฐานในการใช้วัดตัวอย่างโดยทั่วไปนะครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็คือเป็นการ adjustment ตัวมอเตอร์ของหัววัดนะครับในกรณีนี้คือจะทำเพื่อที่จะคล้ายๆกับเป็นการ ตัดพด error ต่างๆของหัววัด อย่างเช่นตัว measuring set ตัวนี้นะครับเวลาเราทำการวัดก็คือเข้าไปที่ตัว measuring set อืม แล้วก็ไปที่ตัวที่เป็น start service function นะครับแล้วก็ไปที่ adjust measuring system inertia คือฟังก์ชันที่สองตัวนี้นะครับ จากนั้นก็คือสามารถกด start ได้เลยเพราะว่าตัวหัววัดเราสามารถ detect ได้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับก็กด start
อ๋อไม่ต้อง แก้
ไม่ต้องแก้อะไรเลยครับอันนี้จะเป็นค่า default ของมันอยู่แล้วนะครับแต่ละหัววัดก็จะมีค่าของมัน ลักษณะการทำแบบนี้ก็คือเป็นการบอกถึงเวลาในเวลาหัววัดหมุนมันจะมีแรงเฉื่อยอะไรพวกนี้อยู่ก็คือมันจะมีการหักลบกับค่าที่คำนวณได้เวลารันตัวอย่างก็คือจะได้เป็น คุณสมบัติของค่าที่เกิดจากตัวอย่างจริงๆนะครับ ซึ่งข้อควรระวังของขั้นตอนนี้คือพยายามอย่าไปมีการสัมผัสโต๊ะหรือว่าไปกระแทกโต๊ะให้มีการสั่นสะเทือนเนื่องจากว่ามันก็จะเอาตรงการสั่นสะเทือนต่างๆเนี่ยเข้าไปคำนวณในหัววัดด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาไม่นานประมาณสามสิบวินาทีนะครับก็ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วมันจะขึ้นข้อความให้เซฟนะครับ อันนี้จะเห็นว่าค่าใหม่ที่ได้เนี่ยก็คือจะเป็นค่านี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นค่าเก่าที่เราเคยวัดได้เมื่อครั้งก่อน นะครับเราก็สามารถเซฟค่าใหม่เข้าไปแทนนะครับ โอเคแล้วก็กด close ได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ทำอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น adjustment motor ก็คือเข้าไปที่เดิมครับ start service function แล้วก็เป็น adjust motor ตัวนี้ นะครับก็ทำแบบเดิมก็คือ start adjustment โอเคแล้ว continue ไปก็ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณสองนาทีครึ่งถึงสามนาทีนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือจะเป็นจะดูเกี่ยวกับพวก friction ของตัวหัววัดที่เกิดขึ้น ในกรณีที่มีการวัดแบบ rotation แล้วก็วัดแบบ oscillation ว่าหัววัดแต่ละหัวเนี่ยมันมีแรงเสียดทานหรือว่าเป็น residual friction ของมันเองเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับมันก็จะคำนวณแล้วก็จะเป็นการกำหนดค่าขึ้นมาเพื่อที่จะไปหักลบในตอนวัดจริงอีกทีหนึ่งนะครับโดยทั่วไปลักษณะการทำสองขั้นตอนนี้ก็จะแนะนำอยู่ที่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าจะให้ดีก็คือเปิดเครื่องมาก็คือ อ่าเทสทุกวันก็ได้ครับอืม ซึ่งลักษณะการทำแบบนี้แต่ละหัววัดก็คือจะต้องมีการทำทุกหัววัดแต่ถ้าหัววัดไหนเราไม่ได้ใช้ก็คือยังไม่ต้องทำก็ได้ ใช้ทำเฉพาะหัววัดที่เราต้องการจะใช้ในวันนั้นๆนะครับ เเวลาที่จะใช้งานในที่อุณหภูมิสูงนะครับปกติแล้วก็คือจะต้องมีการเปิดตัว water bath หรือว่าตัว cooling bath ด้านล่างตัวนี้นะครับก่อนที่จะเปิดใช้งานเนี่ยเราก็จะเช็คสายข้างหลังก่อนก็คือจะดูว่าสายท่อน้ำเนี่ยมันมีการต่อ ระบบเรียบร้อยแล้วหรือยังเพราะไม่งั้นถ้าเปิดไปอาจจะมีการ พุ่งของน้ำออกมาได้นะครับ อันนี้ก็คือน่าจะ มีการต่อ ต่อเข้าเรียบร้อยหมดแล้วครับ แล้วก็วิธีการเปิดก็คือจะมีเปิด สามจุดหลักๆนะครับก็คือเป็นตัวนี้เป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็เปิดตัวที่สวิตช์กดตรงนี้เข้าไป โอเค เสร็จแล้วก็คือเปิด ด้านล่างอีกตัวหนึ่ง ครับ เราจะสังเกตได้จากตัวที่เป็นกังหันด้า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 นในนะครับมันจะมีการหมุนซึ่งมันหมายถึงว่าน้ำมีการโฟลว์ผ่าน โอเค ครับอ่าอันนี้คือจะเป็นวิธีการเปิดเครื่องใช้งานเบื้องต้นนะครับซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะแนะนำก็คือตัวลมที่จะเข้าตัวมอเตอร์นะครับก็คือเราจะต้องมีการเปิดปั๊มลมเป็นอย่างแรกเสมอแล้วก็จะปิดเป็นขั้นตอนสุดท้ายทุกครั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นวิธีการทดสอบตัวอย่างนะครับ ขั้นตอนการทดสอบตัวอย่างเนี่ยก็คือเราจะมีการเปิดตัว chamber ตัวนี้นะครับก็คือเป็นการดันออกทางด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ ในลักษณะนี้ เสร็จแล้วก็คือเราจะต้องมีการเอาหัววัดตัวนี้ขึ้นนะครับเพื่อที่จะมีการใส่ตัวอย่างเข้าไปด้านใน นะครับ อ่ะแล้วก็เรามาดูที่ซอฟต์แวร์นะครับอันนี้เราจะมาเลือกที่เป็นขั้นตอนการใช้งานละ เดี๋ยวผมขอปิดตัวนี้ไว้ก่อน นะครับ วิธีการทดสอบต่างๆเนี่ยเราจะเข้ามาเลือกที่ตัวที่เป็น My App ตัวนี้นะครับ My App ตัวนี้คือจะเป็นขั้นตอนหรือว่าเป็น template วิธีการทดสอบทุกทุกอย่างเลยในกรณีที่เราอาจจะวัดในโหมดที่เป็นพวก oscillation เราก็อาจจะใช้วัดที่เป็นพวก amplitude sweep นะครับอย่างเช่น ในกรณีที่เป็น ตัวนี้ amplitude sweep นะครับ เราอาจจะเลือกวิธีการทดสอบที่เป็น template มาอยู่แล้วนะครับกดกดคลิกเข้าไปได้เลย อ่ามันก็จะออกมาที่เป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับ ซึ่งเราสามารถอ่าย่อตัวเทาๆตัวนี้ให้เห็นวิธีการทดสอบต่างๆ ตรงด้านซ้ายตัวนี้คือจะเป็นบล็อกของขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนะครับ มันก็จะไล่ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆจนถึง A เลยนะครับ เราสามารถออกแบบแล้วก็ดีไซน์ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนได้นะครับ ว่า ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ยเราทำอะไรกันบ้าง อย่างขั้นตอนแรกก็คือเป็นการ อ่า waiting ไว้ หนึ่ง นาทีเพื่อให้ตัวอย่างมันมีการ recover นะครับ ก็คือไปที่ตำแหน่งที่เป็น measuring position เอาหัววัดกดลงแล้ว แต่ก็คือรอหนึ่ง หนึ่งนาทีก่อน จากนั้นก็คือ diagram diagram ก็คือจะเป็นกราฟที่จะออกมาตอนขณะทำการทดสอบ แล้วก็ขั้นตอนนี้คือจะเป็นขั้นตอนสำคัญนะครับ ก็คือจะเป็นวิธีการทดสอบ เราสามารถดับเบิลคลิกไปที่ตัวแปรตัวนี้ได้ เพื่อที่จะดูวิธีการทดสอบเบื้องต้น ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเราเลือกเป็น amplitude sweep เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราจะมีการ vary ตัว shear strain ซึ่ง shear strain ที่ใช้เนี่ยเราก็อาจจะ vary เท่าไหร่ก็ได้นะครับ อาจจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ร้อย หรือว่าถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เราก็จะต้องมีการ fix ตัวความถี่ไว้ เราสามารถ fix ได้ทั้งในหน่วยที่เป็น angular frequency ในหน่วย radian per sec หรือว่าตัว frequency ในหน่วยที่เป็น hertz ก็ได้นะครับ อาจจะใส่สักประมาณ หนึ่ง หนึ่ง hertz นะครับ ใช้หนึ่ง hertz อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการเซตค่าต่างๆ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ในตัวซอฟต์แวร์อยู่แล้วนะครับ รวมไปถึงระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยเราก็สามารถปรับเลือกได้นะครับ เราอาจจะต้องการ วัดแบบ constant หมายถึงว่า number ตัวนี้ก็คือ ยี่สิบห้า ก็คือเราจะวัดทั้งหมด ยี่สิบห้า จุด นะครับ ซึ่ง point ตัวนี้จะบอกว่าแต่ละจุดนั้นเราจะต้องมีการวัดกี่วินาทีหรือว่ากี่นาทีนะครับ เราสามารถเซตค่าได้อาจจะ วัดจุดละ สิบ วินาทีก็ได้ แต่เก็บอพอกด enter ไปเนี่ย มันก็จะคำนวณเวลาทั้งหมดที่ใช้ในการวัดให้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ วิ นะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถ เลือกได้ แล้วก็เราก็จะไล่ไปครับ ไล่ขั้นตอนไปแต่ละขั้นตอนว่ามีอะไรต่อนะครับ อย่างขั้นตอนนี้ เป็นการ analysis ผล ซึ่งบางทีถ้าเกิดเราต้องการดูแค่ตัว raw data หรือว่ากราฟเนี่ย เราอาจจะข้ามขั้นตอนนี้ไปก็ได้นะครับ วิธีการข้ามหรือว่าวิธีการลบขั้นตอน step ต่างๆ ก็คือกดคลิกขวาที่ตัวกล่องที่ไม่ต้องการ แล้วก็ไปที่ skip หรือว่าเป็นตัว delete action ได้เลยนะครับ อย่าง skip เนี่ย มันก็จะยังอยู่ในบล็อก แต่ว่ามันก็จะมีเครื่องหมายลบ เพื่อบอกว่าเวลาจากขั้นตอนนี้มันก็จะกระโดดข้ามไปยังขั้นตอนต่อไปได้เลย นะครับ เดี๋ยวก็อันนี้จะมีการ skip ตัว analysis ไว้ก่อน เพื่อที่จะดู Data อย่างเดียว นะครับอ่าแล้วก็จะมาที่เป็น view test ก็คือเป็นผลผลการทดสอบที่ได้ รวมไปถึงอ่ามันก็จะได้เป็น report ออกมานะครับ แล้วก็จบการทดสอบ นี่คือเป็นวิธีการทดสอบเบื้องต้น หลังจากเราเซตวิธีการทดสอบแล้วเนี่ยก็คือเราจะต้องมีการยกหัววัดขึ้นเพื่อทำการใส่ตัวอย่าง นะครับ จะเห็นว่า ตอนนี้ก็คือตัวหัววัดมันมีการ กดแนบกับตัวเพจด้านล่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการยกก็คือเราจะเข้าไปที่ซอฟต์แวร์ครับ ไปที่ตัวที่เป็น Control Panel ทางด้านขวามือ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการยกหัววัดขึ้น ก็คือเป็นตัวปุ่มเขียวด้านบนสุด ซึ่งระยะตรงนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ อาจจะเป็น สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ก็ได้ขึ้นอยู่กับที่เราต้องการนะครับ พอเรากดไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าตัวหัวหัววัดมันก็จะมีการยก ขึ้น ในระยะที่เราต้องการ อืม ก็จะเห็นได้ว่าระยะแก็บมันก็จะบอกว่าที่ สามสิบ มิลลิเมตรนะครับ หรือว่าตรงนี้มันก็จะบอกเหมือนกันที่ สามสิบ มิลลิเมตรอืมเสร็จแล้วก็คือเราก็จะเป็นการขั้นตอนในการเตรียมตัวอย่าง นะครับ อย่างตัวนี้ก็คือเป็นตัว Standard Fluid นะครับ ที่เป็นซิลิโคน Fluid ตัวนี้ก็คือจะเป็นการใส่เข้าไปนะครับ ก็คือเราอาจจะขึ้นอยู่กับลักษณะตัวอย่างแต่ละชนิดด้วยครับ เราก็อาจจะเป็นการ เตรียมในลักษณะนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็คือทำการ วางไว้บน จุด center ของเพจด้านล่างนะครับ โอเคในลักษณะนี้ วิธีการ ในการใส่ตัวอย่างเนี่ยแนะนำว่าให้ใส่ตัวอย่างเผื่อให้มันมีการล้นออกมานิดนึงเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าตัวอย่างนะมันเต็มเพจจริงๆเพราะว่ามันจะต้องมีการขั้นตอนในการ trim ตัวอย่างก็คือเป็นการตัดตัวอย่างออก นะครับ หลังจากเราใส่ตัวอย่างไปแล้วเนี่ยเราก็จะต้องอ่า move โดยกดเครื่องหมาย ลงตัวนี้นะครับก็คือเป็นไปยังตัว measuring position ก็คือไปยังตำแหน่งที่เราต้องการจะวัด ซึ่งจะเห็นว่าเมื่อกดไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือจะมีตัวอย่างล้นออกมาซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับมันจะเป็นปกติของวิธีการวัดอยู่แล้วเพื่อที่เราต้องการให้ข้างในตัวเพลทเนี่ยมันมีตัวอย่างเต็ม นะครับพอขั้นตอนนี้เสร็จเนี่ยมันจะมีขั้นตอน มันจะเด้งในซอฟต์แวร์บอกครับว่าขั้นตอนในการ trim sample หรือว่าเป็นการปาด sample รอบนอกทั้งหมดนะครับเพื่อเอา sample ที่ไม่ได้อยู่ใน plate เนี่ยออกวิธีการก็คือเราจะใช้ตัวนี้ครับเป็นตัว trim นะครับจะเป็นอุปกรณ์ชนิดนี้ นะครับก็คือจะมีหัวด้านบนเอาไว้ปาด ลักษณะการปาดก็คือเราก็จะมีการ ปาดในบริเวณรอบทั้งหมดนะครับค่อยๆ ปาดออกมา ไอ้ส่วนที่มันมีการออกมาอยู่ด้านนอกเนี่ยแต่จะไม่มีด้านในนะครับ หลังจากเสร็จแล้วก็คือเราจะต้องมีการกด continue อืม กด continue ตัวนี้เพื่อที่จะทำการทดสอบต่อไป นะครับพอ continue เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปที่ start ปุ่ม start อันนี้ครับก็คือคลิก start ได้เลย โดยที่เราจะต้องมีการตั้งชื่อ วิธีการทดสอบ อาจจะตั้งเป็น standard ก็ได้ครับ โอเคแล้วก่อนที่กด continue ก็คือเราอาจจะต้องมีการปิด ปิดตัว chamber ไว้นะครับเพื่อทำให้อุณหภูมินั้นคงที่ ตลอดเวลานะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็คือไปที่ continue อันนี้อืม อืมตอนนี้ก็คือเครื่องมันก็จะมีการรัน ไปอัตโนมัติในแต่ละขั้นตอนที่เราเซตไว้เลยนะครับอย่างขั้นตอนนี้ก็คือเป็น recovery ก็คือเป็นการโฮไว้ ประมาณหนึ่งนาทีนะครับเพื่อให้ตัวอย่างมันมีการ recovery กลับมาก่อน มาอยู่ในจุดที่มัน equilibrium ที่สุด แล้วค่อยรันใน step ต่อๆไป ซึ่งมันก็จะมีเวลาบอกด้านล่างว่าเหลือเวลาอีกกี่วินาทีนะครับ โอเคครับสำหรับวิธีการเลือกอวิธีการทดสอบนะครับอันนี้เราจะมายกตัวอย่างการเลือกโหมดที่เป็น time test หรือว่า time sweep นะครับก็เราจะใช้โหมดนี้ที่เป็น time test ที่เป็น oscillatory shear นะครับวิธีการก็คือเราจะคลิกเลือกตรงที่เป็นตัวอักษรสีแดงตัวนี้เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าต่างที่เป็นวิธีการทดสอบมาให้โดยมันจะมีบล็อก ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนในการทำนะครับก็เริ่มตั้งแต่ start อ่าแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆครับเราสามารถมีการปรับแก้ไขมีการลบหรือว่า edit ต่างๆได้เหมือนกัน อย่างตัวนี้ขั้นตอนก็คือเป็นการเซตอุณหภูมิเราสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากตัวจุดสีเทาด้านล่างตรงนี้เราคลิกขึ้นมา มันก็จะมีรายละเอียดบอกว่าตอนนี้คือเราต้องการจะเซตอุณหภูมิที่สามสิบองศา อ่าเปอร์เซ็นต์ error เนี่ยอยู่ที่บวกลบไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง มันถึงจะมีการนับหนึ่งร้อยแปดสิบวินาที นะครับถ้าเกิดมันผ่านตัวนี้ไปได้คือมันก็จะทำขั้นตอนต่อไป ครับขั้นตอนแต่ละขั้นตอนมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับโดยที่เราอาจจะมีการพิจารณาหลักๆเนี่ยก็คือขั้นตอนที่เป็น measurement ซึ่งขั้นตอนนี้ก็คือจะเป็นการปรับพารามิเตอร์ตามที่เราต้องการจะวัดนะครับอย่างเช่นในโหมดที่เป็น time sweep เนี่ย ก็คือจะต้องมีการ fix อันดับแรกก็คือตัว shear strain shear strain ก็คือเราจะมีการ fix โดยทั่วไปแล้วก็อาจจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ขึ้นอยู่กับ shear strain ที่เราต้องการจะ fix นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ frequency frequency ในที่นี้ก็คือจะเป็น frequency ธรรมดาที่เป็นในหน่วย Hertz กับตัวที่เป็น angular frequency นะครับซึ่งจะอยู่ในรูปที่เป็น radian per sec ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราต้องการใช้ frequency ในหน่วยไหน นะครับ ในกรณีที่เราไม่ต้องการบล็อกใดบล็อกหนึ่งนะครับ ในนี้เราอาจจะสามารถ กดแล้วก็คลิกขวาเพื่อทำการ skip มัน หรือว่า delete action ไปเลยก็ได้นะครับ มันก็จะหายไปจากหน้าจอตัวนี้แล้วมันก็จะไม่มีการ run ใน step นั้น นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการทดสอบหลักๆ ซึ่งหลังจากเรามีการเซตค่าต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็คือเราสามารถเลือกไปที่ Control Panel แล้วก็คือเตรียมตัวอย่าง อืมก็พอเตรียมตัวอย่างเสร็จแล้วเราก็จะขยับไปที่ตัวที่เป็น measuring position ตรงปุ่มเขียวตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถกด start ด้านบน แล้วก็ทำการ run แต่ละ step ได้เลย ครับผม อันนี้คือเป็นวิธีการทดสอบในโหมดที่เป็น time sweep ครับ นี่คือเครื่อง run เสร็จแล้ว เราก็จะมาดูหน้าตากราฟได้ที่ตัวไดอะแกรมอืมก็เห็นว่าลักษณะกราฟที่ได้ก็จะเป็น สอง เส้นก็คือเป็นอ่า storage modulus กับ loss modulus นะครับในลักษณะนี้ นะครับหรือจะดูที่เป็น table ที่เป็นตารางค่าต่างๆ ก็ได้เหมือนกัน ในกรณีที่เราต้องการจะ อยากจะเอาค่าไปพอตเอง ก็คือเราสามารถเซฟตัวนี้ไปที่ Excel ได้นะครับ ก็คือ มาเลือกมาที่หน้าต่างนี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่ปุ่ม Home ก็คือเป็น Export Select Item นะครับ โดย Excel ไฟล์เนี่ยมันจะเป็น .csv นะครับ เราก็สามารถเลือกอ่า file name standard อ่ะผมอาจจะเซฟไว้ที่ desktop ก็เซฟ มันก็จะมา อยู่ที่ desktop นะครับ พอเวลาเข้าไปเนี่ย เนี่ยครับ มันก็จะเป็นค่ามาแล้วเราก็สามารถพอตเองได้ แต่ว่าในกรณีที่เราไม่อยากพอตเองแล้วคือเราต้องการค่า กราฟ เราต้องการเซฟไปเลยอย่างเงี้ย สมมติผมโฟกัสตัวจุดนี้ใช่ไหมครับ ก็เลือกตัวนี้คือเป็นการ maximize อ่ะ เราก็อาจจะเลือกในกรณีนี้ก็คือเป็นคล้ายๆกับว่าเอ่อ อาจจะเป็น save as หรือว่า print ตัวนี้ครับ กด print เพื่อทำให้เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ ชึบ ตัวนี้
แต่เขาก็มีทาง
พิมพ์ได้ครับ อืม อ่ามันก็จะออกมาเป็นกราฟในรูปแบบ แล้วก็เวลาต้องการจะ run ตัวอย่างต่อไปก็คือ ถ้าเกิดจะ run ในโหมดเดิมก็คือสามารถอ่าเอาตัวอย่างออกแล้วก็ start run ใหม่ได้เลย นะครับ มันก็จะมาขึ้นเรียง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 กันตัวตรงนี้ แล้วมันก็สามารถเปรียบเทียบค่า แต่ละกราฟได้จากในกราฟเดียวเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเอาตัวอย่างออกการล้างตัวอย่างนะครับก็นี้ ข้อควรระวังนิดนึงก็คือ สมมติว่าถ้าเราวัดพวกโพลิเมอร์ต่างๆ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างร้อน แนะนำว่าให้ระวังอาจจะใส่ถุงมือหรือว่าใส่อะไรหรือว่าเราจะมีการลดอุณหภูมิเบื้องต้นก่อนก็ได้ นะครับ วิธีการเปิดก็คือดันออกทางด้านข้าง แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คือเอายกตัวหัววัดขึ้นก็คือไปที่ตัว Control Panel ตัวนี้นะครับ อืมแล้วก็เอาตัวตัวนี้ขึ้นแล้วอาจจะปรับตรงนี้เพิ่มไปเป็นสักหกสิบมิลก็ได้นะครับเพื่อที่จะยกให้มันสูงมากขึ้นอีก แล้วก็ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องมีการยกในกรณีที่เราต้องเปิดอันนี้แล้วเท่านั้นเพราะว่าตัวหัววัดมันก็จะติดตรงตรงนี้นะครับมันอาจจะทำให้ตัวมอเตอร์มันเสียหายได้ นะครับ อันนี้อุณหภูมิไม่สูงมากเราสามารถจับได้ปกติแล้วก็ขั้นตอนการเอาหัววัดออกก็คือจะเป็นตรงกันข้ามเลยครับก็คือจับตัวที่หัววัดแล้วก็ดึงตัว coupling เนี่ยขึ้นเท่านั้นเองครับมันก็จะออกมาละ อืมเราก็จะทำการเช็ดตัวนี้ มันจะมีตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องมีการเช็ดที่ตัว lower plate ด้วยนะครับแล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวหัววัดพยายามอย่าวางไว้บนโต๊ะเฉยๆเพราะว่ามันสามารถกลิ้งได้ ซึ่งถ้ามันกลิ้งแล้วมันตกหรือว่ามันมีการคือเราไม่สามารถซ่อมได้นะครับมันจะต้องมีการเปลี่ยนทันทีเพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดการบิ่นแล้วทำการวัดต่อไปเนี่ย มันจะไม่มีความสมมาตรแล้วค่าที่ได้มันก็จะเพี้ยนไปครับ อืมเราก็จะคือเราจะใส่ ใส่ไว้ในกล่องนี้ ปกติแล้ว
มันใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย
อะไรนะครับ
ถ้ามันร้อน
ใช่ใช่ใช่เราจะต้องมีการ cooling มันก่อนในกรณีที่มันร้อนร้อน แล้วก็ตัวนี้ก็คืออาจจะมาเช็ด
เค เคครับ
ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็พอเวลาสมมติว่าเราต้องการจะวัดตัวอย่างต่อไปเนี่ยเราจะต้องมีการใส่หัววัดเข้าไปใหม่ก่อน แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราควรจำเป็นจะต้องทำเลยก็คือ set zero gap ก็คือเราควรจะ set zero gap ทุกครั้งเวลาเราใส่หัววัดนะครับ ขั้นตอนการใส่ก็เหมือนเดิมครับก็คือเราจะมีจุดสีดำที่เป็นขีดตรงนี้ ให้ตรงกับตัวที่เป็นร่องของตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับอืมแล้วก็ใส่ดันขึ้นไปตรงๆแล้วก็กดตัว coupling ลงมาเท่านี้นะครับ เครื่องมันก็จะ detect ว่าตัวนี้คือ parallel plate ยี่สิบห้า มิล นะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมี ปุ่มที่เป็น set zero gap มาให้นะครับเราก็สามารถกดตัวนี้ได้เลย จำเป็นจะต้องทำทุกครั้งเวลาเราใส่หัววัดเข้าไปใหม่นะครับเพื่อที่ให้ มันรู้ว่าระยะที่เป็นศูนย์มิลลิเมตรก็คือระยะที่เพจบนกับเพจล่างมันประกบกันพอดีเนี่ยมันอยู่ที่ระยะไหนนะครับ อืม เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาอยู่ที่ระยะ gap ที่หนึ่งมิลตาม standard ของหัววัดแต่ละหัว นะครับหลังจากนี้คือเราก็เอายกหัววัดขึ้นเหมือนเดิมครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวอย่างใหม่ใส่เข้าไปแล้วก็ทำการ run แบบเดิม นี้คือจะเป็นขั้นตอนในการใช้งาน ก็ในส่วนของการปิดเครื่องปิดโปรแกรมต่างๆนะครับ หลังจากใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำตรงกันข้ามกับการเปิดเลย ก็คือเราจะต้องมีการปิดคอมพิวเตอร์รวมไปถึงเอาหัววัดออกนะครับ ในกรณีนี้คือยกเอาหัววัดออกอันนี้ ใส่เก็บไว้ แล้วก็ตัวนี้อาจจะปิดไว้นะครับ แล้วก็ตัว Rheo ตัวนี้ก็คือเราจะต้องมีการยกหัววัดขึ้นไปให้สุดนะครับ โดยกดปุ่มที่หน้าเครื่องปุ่มที่เป็นออนไลน์ ปุ่มออนไลน์ตัวนี้คือจะเป็นปุ่มที่เชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์ ถ้าเรากดให้มันไฟมันดับ ก็คือมันจะตัดการเชื่อมต่อแล้วเราสามารถคลิก manual กด manual จากหน้าเครื่องได้ แล้วก็กดปุ่มตัวนี้คือจะเป็นปุ่มที่เขียนว่า อาร์ อี เอฟ ก็คือ reference นะครับ หัววัดเนี่ยมันก็จะมีการขยับขึ้นไป ที่จุด reference ของมัน ซึ่งตอนนี้มันน่าจะขึ้นไปที่จุด reference แล้ว ก็คือจะเป็นลักษณะที่เป็นแนวบนสุดนะครับ เสร็จแล้วก็คือทำการปิดตัวเครื่อง ด้านข้าง พร้อมทั้งมีการ ใส่ตัว cover ตัวนี้เพื่อป้องกันไม่ให้มีการหมุนของมอเตอร์ในกรณีที่ไม่มีลมนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็คือปิดตัว water circulation bar แล้วก็ตัวที่เป็น ยู พี เอส นะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือปิดปั๊มลมด้านนอก